หนุ่มต่างประเทศอย่างเช่นตัวอย่างไทยอย่างซี้เนาะหนุ่มไทยเพิ่นอยากมาเอาเจ้าอย่างซี้สินสอดค่าดองนี่แพงบ่
แม่นอยากให้เพิ่นเห็นตัวจริงเห็นรูปร่างหน้าตาเฮาบ่แม่นว่าให้คุยแต่แบบทางที่แบบบ่เห็นหน้าทาง
อืม อ่า โอ้ลงกาทุกคน ลงกาดำนาเลย สบายดีโดย อ่ะทุกคนได้เป็นคลิปที่สามแล้วเนาะ <laughs> ที่ว่าได้มาถ่ายทำน้องเพิ่นทุกคนเลยมื้อนี้ทั้งสามเปียงเองก็
แม่น
<coughs> มาในต่างหน้า FC เนาะมื้อนี้
แม่
เป็นสะพานบุญหรือว่าสะพานหักไขในการโอ้ลมหรือว่าในการถาม <laughs> เป็นอะไรตื่นเต้นแฮง
ก็ปกติแหละตอนนี้ครับ
<laughs> ปกติแล้ว
แม่เว้ย ก็สิบ่อายกล้องแน่ตอนนี้
อืม โดย
มาครั้งแรกน้องบ่กล้าเว้าแน่อายกล้อง
โดย มื้อนี้ทางเอื้อยมาเนาะก็มาในทางหน้า FC สิมาถามเรื่อง สินสอดค่าดองเนาะ
อืม
คือก็มีเนาะคนที่ว่าเพิ่นฮักมักเจ้าเนาะ
แม่น
สนอกสนใจเจ้าหั้นแหละอยากได้มาเป็น ภรรยาเนาะถ้าว่าภาษาบ้านเฮาก็เมียว่าซี่ซะ
แม่น แม่น
และที่นี่เพิ่นอยากรู้ว่าสินสอดค่าดองน้องลานี่แพงบ่ ตอน
ก็ <laughs>
ถ้าว่าแบบ <coughs> คนลาวกับคนลาวคือกันเนาะมาเอาเจ้าจั่งซี้น่ะแพงบ่
ก็บางคนก็ เขาแบบบางคนก็ น้องแต่เว้าว่าเรื่องอดีตเก่าเนาะ
โดย
อดีตเก่ามันก็ได้แค่30 ล้านเนาะแต่ตอนนี้ปัจจุบันนี้บ่ฮู้ว่าจักสิได้เท่าใดเป็นนะ
อืม
ปัจจุบันนี้บ่ฮู้เลย
ตอนเจ้าเป็นสาวนี่ได้ค่าดอง30 ล้าน
แม่น
ตอนนั้นเงินเท่าไหร่น้องละ25บ่ร้อยหนึ่ง ร้อยหนึ่งเท่าไหร่ตอนเจ้าแต่งดอง
ยังบ่ได้แต่งแบบยังบ่ได้แต่งแค่สู่ขอซื่อๆหั้นน่ะ
จื่อได้อยู่บ่ เอา
มันก็ เว้าได้แต่เว้าค่าดอกแต่ยังบ่ได้แต่งยังบ่ได้หยังดอก
เอออันนี้คือขอซื่อๆ
แม่นแค่ขอซื่อๆแม่น
ใน 30 ล้านนั้น และ30 ล้านน่ะเพิ่นเอามาปรุงเบิดเลยบ่มื้อขอน่ะ
บ่เขาถอแค่10 ล้าน
เออเออ
เท่านั้นนั่นแหละเอื้อย
ถือว่า เพิ่นค้างไว้อีก20
แม่น
สรุปแล้วน้องหลาได้เงินค่าดองแค่10 ล้านเนาะ
แม่น
ตัว30 ล้านน่ะเป็นเพียงคำเว้าเนาะ
คำเว้าแม่น
เป็นเพียงคำเว้าแล้วก็เป็นเพียงตัวเลขซื่อๆตัวที่ว่าเพิ่นจ่ายแท้ๆนี่มีแต่10
แม่น
ล้านกีบเนาะทุกคน
แม่น
และที่นี่ถ้าหากว่า หนุ่มต่างประเทศอย่างเช่นตัวอย่างไทยอย่างซี้เนาะหนุ่มไทยเพิ่นอยากมาเอาเจ้าอย่างซี้ สินสอดค่าดองนี่แพงบ่
อันนั้นก็ น้องก็บ่รู้สิตอบ <laughs> ก็คุยกันไปก่อนหั้นเนาะแบบค่าดองแม่นบ่ ว่าน้องสิเว้าย้านเขาติว่าน้องเว้าแพงอันนั้นนะคะ
อืม
ทางพ่อทางแม่เพิ่นว่าถ้าเป็นคนไทยก็ อย่างน้อยก็ ให้แพงกว่าคนแถวบ้าน <laughs> เพิ่นบอกว่า
อืมเพิ่นเว้าประมาณนั้น
แม่น ให้หนักกว่าคนแถวบ้านแหน่หน่อยหนึงหั้นล่ะ
อืม โดย
คนเฮาว่าแถวบ้านมันก็ พอสมควรหั้นล่ะได้แต่แบบคำเว้าแต่ว่ายังบ่ได้แต่งบ่ได้หยังก็
โดย อ่ะ คือตัวนี้ยังบ่ฮู้แม่นบ่
แม่น
คือเพิ่น
เรื่องสินสอดนี่ยังบ่รู้เนาะ
คือเพิ่นเว้าว่า เพิ่นให้ถามให้เนาะ
แม่น
คือเพิ่นเสนอสินสอดให้100,000 บาท ให้งัวอยู่ในหั้น คำให้อยู่ในหั้น คือสิเอาเว้าง่ายๆคือ มาปลง100,000แหละให้แล้วเลยหั้นน่ะ จัดงงจัดงานนี่แล้วแต่เจ้าจั่งซี้
แม่น
ใน100,000 บาท ก็เลยอยากถามว่าได้บ่หั้นน่ะ ถ้า
ทางนี้ก็ถามว่าได้บ่ ถ้าเขาฮักก็ได้รับได้แต่ว่า ขอแค่ฮักแท้หั้นนะสำหรับน้อง
อืม
ค่าดอง100,000น้องคิดว่ามากพอสำหรับน้องแล้วล่ะ
อืม ก็คือถือว่าได้เนาะ100,000 บาทนี่เนาะ อ้าวบาทนี้น้องหลาเพิ่นตอบเลยแล้วบาดนี้อ้าว <laughs> เจ้าสิจั่งใดบาดนี้เนาะ มีแต่เบิ่งมื้อเบิ่งยามบัดนี้ แล้วก็ให้เพิ่นทำความรู้จัก ให้ได้หลายกว่านี้เนาะ
แม่น
ศึกษานิสัยใจคอกันระหว่างเจ้าหรือว่าระหว่างคนที่ว่าเขามาคุยเนาะ
แม่น
ตัวนี้ยังบ่ได้บอกหรือว่ายังบ่ได้เอ่ยชื่อว่าคนใดสิมาแต่งมาขอเนาะ
แม่น
อืม <laughs> มาแล้วก็ให้กันแบบให้เพิ่นไปคุยกันหลังไมค์เองเนาะทุกคน เพราะว่านี่ได้เป็นเพียงแบบสะพานซื่อๆ
แม่น
ในการถาม
แม่น
คือเพิ่นอยู่ไกลเนาะเพิ่นอยู่ไกล แต่ว่าอยากรู้ว่าเจ้านี่สิจริงใจส่ำใดอะนะ
แม่น
สิกล้าเว้าออกกล้องบ่หั้นนะ เออ
สำหรับน้องน้องน่ะคุยกับผู้ใดน้องอยากให้เบิ่งหน้าเบิ่งแบบหน้าสดทุกอย่างเลยแบบ น้องอยากให้เบิ่งหน้ายันบางคนเขาบอกเอ้าโทรไปคือบ่รับคือบ่ให้เห็นหน้า ในใจก็อยากให้เบิ่งอยู่แต่โทรศัพท์น้องกล้องมันแตกมันห่างก็เลยบ่กล้าให้เบิ่ง <laughs> อยากอายคน
อยากอายคน
โทรศัพท์มันพังเลยนะบ่กล้าให้เพิ่นเบิ่งหน้า
เออ
เดี๋ยวเพิ่นว่าเอ้ยว่าโทรมาแบบอยากเห็นหน้าบ่ให้เบิ่งบ่แม่นว่าบ่อยากให้เบิ่งอยากให้เบิ่งแต่ว่าโทรศัพท์มันเบิ่งบ่ได้หั้นน่ะ
อืมแต่ละคนคือเพิ่น แบบคนคุยเฮานี่เพิ่นโทรมาแล้วเพิ่นอยากเห็นหน้าเฮาสิบ่
แม่นอยากเห็นหน้าแต่น้องว่าน้องก็อยากให้เห็นอยู่แต่ว่า
มันเปิดบ่ได้บ่น้องล่ะ
แบบเปิดได้แต่มันมั่วหั้นน่ะเอื้อยก็เลยบ่กล้าเปิดแบบ
เห็นมัว
มันมั่วๆแบบจักแนวใด <laughs> อยากอายเด้อว่ะ
ๆเออ แบบว่าคือความหมายนี่อยากให้เพิ่นนี่เห็นตัวจริงเฮาเนาะ
แม่นอยากให้เพิ่นเห็นตัวจริงเห็นรูปร่างหน้าตาเราบ่แม่นว่าให้คุยแต่แบบทางที่แบบบ่เห็นหน้าทางเพิ่นก็แบบอยากเห็นหน้าอยากคุยอยากเห็นหน้าแต่นี่ที่เขาแบบอยากเห็นหน้าน้องก็ที่บ่ติดดอกเพราะว่าโทรศัพท์น้องเนาะโทรศัพท์มันเก่ามันกล้องมันแตกแน่น้องบ่กล้าเปิด
อืม อา อืม
ถ้าว่ากล้องมันดีกล้องหยังสำหรับน้องน้องบ่ย้านส่ำเปิดกล้องนะน้องให้เบิ่งหน้าสดหน้าหยังให้เบิ่งตัวจริงเลยน้องนะ
อืม อืม
แต่แบบ โทรศัพท์มันแตก
คือเนาะแม่นๆคือน้องเพิ่นอยากสื่อว่า ก่อนสิตัดสินใจหยังอยากให้ศึกษาเบิ่งดีๆ อยากให้ศึกษาเบิ่งเพิ่นนำเพิ่นว่าจั่งซี้ความหมายเนาะ
แม่น
แบบว่าจนรับได้อะเจ้าจั่งมาแต่งมาขอนะ
แม่น
ย้านสมมุติว่าอ้าวนัดกันเนาะสิมาแต่งมาขอบางทีบ่ตรงปกจั่งซี้นะ
แม่น
มันก็เคยมีเนาะ
เคยมีแต่บางคนก็แบบ
เออ
งามแต่ในรูปแต่ตัวจริงก็ขี้ร้ายก็คือน้องนี่แหละ <laughs> น้องก็ขี้ร้ายอะไรงามแต่ในรูป
<laughs> ก็เลยคิดย้านไว้ก่อน
แม่นก็คิดระแวง
ย้านเพิ่นรับบ่ได้
ย้านเพิ่นระแวงระแวงย้านเพิ่นแบบรับบ่ได้เนาะเพราะว่าในกล้องคืองามตัวจริงคือขี้ร้ายก็ขี้ร้ายแหล้วในกล้องมันแต่กล้องแต่ง <laughs> ก็เลยแบบระแวงแน่ย้านเพิ่นว่า
เออ
งามแต่ในรูปแต่ตัวจริงขี้ร้ายก็นี่แหละสาเหตุที่บ่กล้าแบบยังบ่กล้าแบบให้เพิ่นว่าสิมาขอแหละอยากเห็นหน้าอยากคุมแบบอยากให้เห็นแต่กล้องนอกมันบ่ดีหั้นนะน้องก็เลยบ่กล้า
อืม แม่นอันนี้
ถ้าเปิดก็มันบ่เห็นหยังหั้นนะ
โดย <laughs> อันนี้สาวเปียกยืนยันว่าโทรศัพท์น้องเพิ่นเพอีหลีเด้อทุกคนแต่เพิ่นกล้าให้เบิ่งอยู่บ่ล่ะ
โทรศัพท์เดี๋ยวนี้ <laughs> อายเขาเจ้าโทรศัพท์ดอกบัดอีกข้างหนึ่ง
<laughs> อายบ่ โดย <laughs> อ้าวบ่เป็นหยังเนาะ <laughs> น้องเพิ่นก็คือเว้าหั้นแหละผู้สาวไผก็ต้องอายอยู่แล้วแม่นบ่
แม่นถ้าเป็นผู้สาวแบบผู้สาวแบบนี่ทำไมโทรศัพท์ทำไมห่างแท้
เออ
จังซี่หั้นนะก็อยากอายอยากคนโทษอยากคอมเมนต์แบบเขาคอมเมนต์ว่า ผัวเฮาแหน่ผัวขวัญเฮาแหน่อันนี้เขาก็หัวขวัญตายแล้วก็สร้างเขาว่าโทรศัพท์ค้าง
<laughs> ว่าบ่เนาะ
<laughs>
เพิ่นว่ามีบางเทื่อแบบได้เงินได้หยังเดือนละพันเนาะนำพี่น้องก็อันโฮมไว้ซื้อนมซื้อหยังให้ลูก
ซื้อนมลูกแม่
คันสิเก็บไว้ซื้อโทรศัพท์
แบบย้านลูกบ่ได้กินอีก
เอ่อ
แบบ อีกอย่างก็แบบอยากได้เงินเป็นก้อนอยู่แต่แบบอยากได้แต่หาตัวเองยังบ่ได้ <laughs> เอ้ยสิซื้อโทรศัพท์แหน่
อื ม โดย
แต่ก็คือเก่าหั้นแหละซื้อโทรศัพท์จั่งใดซื้อโทรศัพท์นมลูกแบบบ่มีอีกก็
อืม
ยากอีก
เนาะ
ทางแม่บ่ได้กินยังอยู่ได้ลูกน่ะบ่ได้กินมันอยู่บ่ได้เด้เพิ่นยังน้อย ผู้จักได้ปีปลาย2
โดย
ปีกินข้าวเฮาได้ปานมได้จั่งซั้นพอสิซื้อได้คือเพิ่นนั่นแหละ
โดย คือมื้อนั้นทางเจ้าเว้าว่า ถ้ามีเงินสักก้อนหนึ่งอยากทำมาค้าขายเนาะ
แม่
เลยอยากถามว่าเงินที่ว่าสักก้อนน่ะ มันประมาณจักล้านน้องละ จั่งสิลงทุนได้
สำหรับ น้องแม่นบ่ น้องน่ะ บางคนว่า มันก็ตกที่ว่าหมื่นปลาย20,000หรือว่า30,000คือว่าเราเงินก้อนเราเปิดร้านแน่เนาะซื้อของซื้อหยังมันแพงเด้เดี๋ยวนี้นะ
อืม อืม
ประมาณ30,000นี่น้องว่าเปิดร้านได้อยู่แต่ว่าของมันแพงเนาะ ก็ว่า
อืม
อยากได้จัก30,000แล้วเปิดร้านตัวเองขายแบบ ลงทุนขายแต่แบบอีก 10,000ก็สิเปิดร้านเด้ออีก10,000ก็สิไปซื้อของแบบ อีกที่เหลือก็เก็บทุนไว้ซื้อของขายหั้นล่ะ
อืม คือเดินเอียงนี่มี
มีเอื้อย
เออ
อยู่บ้านนั้นก็มีแต่ถ้าว่าสิเปิดร้านสิเปิดอยู่นี่
สิเปิดอยู่เฮือนนี่
แม่นอยู่บ้านนี้
อ๋อ มันเป็นอันแคมทางเนาะ
แม่นแคมทาง
เออคนผ่านไปผ่านมาอย่างซี่ก็น่าสิได้ขายอยู่ได้ทุกคน พอได้เลี้ยงลูกเลี้ยงเต้าหั้นนะเนาะ
แม่น
ถามว่าเงินนี่เฮาบ่แบบ สิว่าในค้าขายเนาะบ่เอามาหมุนจังซี้มันก็สิ
แม่น
บ่มีดอกมีหยังเนาะ
แม่น
บ่มีกำไร คือเงิน10,000ถ้าว่าเฮามาใช้ซื่อมันก็สิเบิดซื่อๆเนาะ
มันสิเบิดซื่อๆเอื้อยซื้อหยังมันก็เบิดเงิน10,000ใช้บ่ฮอดเดือน
อืม โดย <laughs> ไผ
ยังน้อยๆอยู่ผู้นั้น
โดย ผู้ใดน้องเจ้านะ
แต่บ่ พูดบ่แม่นดอกสามคนน่ะพูดได้ค่ะอันนี้แหละ
โอ้
สิให้เพิ่นไปเลี้ยงงัวผู้เดียวก็ย้านเพิ่นบ่กุ้มงัวงัวหลายโต
อืม
แต่ย้านเพิ่นลำบากก็อีพ่อไปเองหั้นนะ
อืม
ลำบากเพิ่น สิไปแต่บ่มีคนเอาลูกให้ <laughs> แต่แม่ก็สิไปแต่ว่าย้านของเฮาแบบเพิ่นก็เซาเป็นไข้เนาะย้านมันมืออีกก็เลยเพิ่นว่าอยู่ก่อน
โดย
มื้ออื่นมื้อฮื้อเพิ่นก็ไปแหละเพิ่นไปเลี้ยงงัวช่วยกว่า
อยู่บ้านนี่ก็เหมาะอยู่เนาะ
แม่
เปิดร้านนี่เหมาะเลยทุกคน เออ แบบบ้านเพิ่นบ่ใหญ่อยู่แต่ว่าคนแบบผ่านไปผ่านมา
แม่นอีกอย่างก็
บ้านอื่นหั้นนะ
เด็กน้อยก็หลายหั้นนะ
อื
เด็กน้อยหลายพวกขายพวก
ม <laughs>
อิหยังของกินนี่ล่ะแต่ละมื้อก็บ่มีคนมาขายของกินหั้นน่ะ
โอ
ต้องไปซื้อ้ ถ้ารถตลาดเขาเบิดมื้อเบิดเว็น <laughs> บางมื้อ ป้าข้างๆเฮือนค่ะเพิ่นท่ารถตลาดค่ะนอนท่ารถตลาดจน เป็นชั่วโมง2 ชั่วโมงบ่มีรถตลาดผ่านมันบ่มีคนมาขายของกิน
เพิ่นมาขายคือรถตลาดนี่เพิ่นมาขายแบบครบเบิดเลยบ่แนวกินของสุกของดิบสิบ่
โอ้ มันบ่มีนะเอื้อยนะ
เพิ่นขายแบบใดซะ
เพิ่นขายมีแต่ปิ้งตับ
อืม
ปิ้งย่างละ 10,000มัน บางทีก็มาฮอดมันเหลือหยังเหลือแต่ขนม <laughs> เหลือแต่ผลไม้ก็โอ้จักบ่ของกินเบิด ว่าแต่มาฮอดหยังกะมาฮอดแล้วก็
เออ
เพิ่นพาของกินมารถตลาดมาเหลือหยังมีของกินบ่มีแล้วมีแต่ขนมก็
คือ ข้าวประทานแนวกินติ
แม่นเพิ่นว่าทาของกินก็บ่ได้แหละคือเฮาล่ะอยู่เฮือนแบบคือว่าแม่เพิ่นออกไปแล้วนะเฮาก็นั่งท่ารถตลาดอยู่หั่นล่ะ
อืม โดย
แบบบ่มีคนไปหากินเด้แต่นี่คือ
ไกลบ่ อันจากเฮือนเจ้าไปหาตลาดหรือว่าหาในเมืองหาห้านที่ว่าซื้อ
โอ้ไกลเอื้อย
ของอยู่ของกิน
เดี๋ยวนี้นะบ่มีคนขายของกินเด้
โอ้
ขายแต่ขนมพวกขนมพวกหยังไผสิกินกับข้าวได้เนาะ <laughs> กินไผว่านั่นนี่ล่ะเขาคิดว่าขายแต่ขนมไผสิกินกับข้าวได้ ป้าข้างๆบ้านเพิ่นหา ท่ารถตลาดเบิ่มื้อบ่เว้นก็บ่ได้ของกินบ่อยากท่าแหละก็ยังท่าคือเก่าแต่ละมื้อ <laughs> ซื้อของกินน่ะแบบ เพิ่นท่านได้ไปตลาดคือแบบตลาดเก้งกอกบ่หั้นนะถ้าเราได้ไปหั้นนะ ตลาดเซโนบ่เราก็สิซื้อของกินมาเอาไว้ในตู้เย็นหลายแน่เพราะว่าบ่มีคนขายเด้เอื้อย
อืม อืม
แต่ละมื้อก็จักสิกินหยังตื่นมามื้อเช้า บ่ได้กินข้าวแต่ละมื้อเพราะว่ามันมีของกินเนาะ คนเราแบบมันบ่มีคนมาขายเด้
อืม อยู่บ้านนี่ก็บ่ขายเลย
บ่ขายหยัง
เป็นปิ้งเป็ดปิ้งไก่ปิ้งปูปิ้งปลาโอ้เหมาะเหมาะ
บ่มีเอื้อย <laughs> ขายแต่ข้าวปุ้นแล้วไผสิกินกับข้าวได้กับลูกชิ้น <laughs> ลูกชิ้นก็แบบ มีแต่แบบโอ้ยน้องว่า ลูกชิ้นก็มี <laughs> ไม้ละ2,000ก็ สองอันสามอันซื่อๆเฮ็ดของขายก็โอ้ยก็ว่าเดี๋ยวนี้
เด้อ
คือถ้าคิดว่าเฮาสิเปิดร้านนะคะเฮาสิเอาปลาทูเอาหยังมาขายมันก็ดีแน่ อันนี้ขายแต่ลูกชิ้นแล้วไผสิกินกับข้าวเป็น <laughs> แล้วเราก็คิดว่าโอ้ไผสิกินลูกชิ้นกับข้าว แต่ป้าเพิ่นว่า
เนาะ
อยากเข้า หายเบิดมื้อเบิดเว็นโอ้สิไปหาหน่อไม้แล้วเพิ่นว่าบ่ได้กินดอกทาของกินในรถตลาดนี่บ่ได้กินดอกอยู่รถไผใดสิอยู่นะ
เออ
เพิ่นก็จมอีกได้
อืม เพิ่นมาเป็นบางมื้อบ่รถตลาด
แม่น
โอ
บ่คือมื้อนี้มามื้ออื่นบ่มา
้ อืม
มามื้อนี้มื้ออื่นบ่มาหั้นนะแบบโอ้ยเนาะว่าคิดในใจมาคุมื้อเป็นหยังสงสารคนที่แบบ
อืม
บ่มีของกิน แต่ว่าถ้าน้องคิดในใจถ้าได้30,000เปิดห้านนี่น้องสิขายของกินน้องสิขายหมดทุกอย่างหั้นนะ
อืม
ที่เป็นของกินหั้นนะ แบบ
อืม
สงสารคนที่เขาบ่ได้ไปหากินเอาลูกเอาหลานเพิ่นไปหากินบ่ได้หั้นนะเพิ่นก็มาซื้อ
โดย
ป้าเพิ่นว่าให้เฮาหั้นเปิดร้านเพิ่นว่าเฮาอะให้ยืมก้อนเงิน30,000มาสิเปิดร้านหาว่าซี้แหละ
<laughs>
ป้าเพิ่นว่าเออถ้ามีนี่สิเปิดร้านเองแหละ <laughs> แต่บ่มีก็เลยอยู่ แต่ละมื้อพากันนั่งซุ่มท่ารถตลาด <laughs>
โดย เออคันรถตลาดมานี่คือว่าได้ขายดีบ่
ได้ขายดีถ้าว่าได้ของกินน่ะก็ขายดีแต่ซื้ออย่างละ 10อย่างละ5,000ก็ได้กินหลาย
เออ เขามักแนวกินเนาะ
แม่น แต่ว่า
อืม
บ่มีคนมาหากินนี่เด้อมีแต่ซื้อ
ซื้อตุนไว้บ่
แม่น
อืม
แต่ซื้อกับข้าวปิ้งมากับพวกข้าวปุ้นพวกหยัง <laughs> เขาบ่ได้ขายของสดคือแต่เก่าแต่เก่ามันมีรถมาจากบ้านหยังแต่เซโนเขามาขายอยู่บ้านเนี่ยเฮายังซื้อไว้หลายแน่
อืม อ่า
อันนี้ค่ะถ้าได้กินของสดก็คือไปซื้ออยู่ตลาดอยู่เซโนตลาดแลงคือแบบสิไปตลาดแลงได้ ถ้า
ไกลมันไกลเนาะ
มันไกล
โดนๆไปเทื่อหนึ่ง
แม่นแต่ได้เดินไปเทื่อหนึ่งก็เฮาก็ได้ซื้อมาหลายแหน่ก็ยังดี
<laughs> โดย
ถ้าว่า <laughs> ไปซื้อแต่ละมื้อมีเงินก็ใครแน่แต่ว่ามีเงินเราไปซื้อแบบไปแป๊บเดียวก็ได้นะตลาดน่ะมันบ่ได้เป็นตาย้านปานนั้นเดี๋ยวนี้
โดย
แต่ว่า คือว่าเนี่ย ก็เงินน้อยแล้วก็บ่กล้าไปแน่ <laughs> อายว่าไปซื้อของเดี๋ยวนี้อิหยังก็แพงไปเลย
โดย เงินก็ขึ้นเนาะ
แม่นเงินก็ขึ้นเดี๋ยวนี้นะ
โดย
อิหยังก็ขึ้นไปเบิด <laughs>
<laughs> อ่าโอเคทุกคนเลยโอลมกับน้องเพิ่นก็จมเพลินเนาะ อืมน้องเพิ่นเป็นคนอารมณ์ดีได้เวลาเว้าแล้วรู้สึกแบบเนาะเรารู้สึกแบบ
แม่น
ม่วนคุยกับเพิ่นนะ
บางคนเขาสิติว่าน้องเว้าหลายเพิ่นว่า
อ่า <laughs> โดยหรือว่าคุยกับผู้บ่าวก็เว้าหลายบ่
ผู้บ่าวก็ เป็นบางคนนะบางคนแบบคนมักเว้าแน่นะคนผู้บ่าวเขาเป็นคนมักเว้าแล้วก็เว้ากับเฮาเฮาเป็นคนที่มักเว้าเออเว้ากับเฮาได้อยู่บางคนเขาบ่มักเว้าบ่มักเว้าหยัง
อ๋อ
ก็ปล่อยเขาไปก็คุยบ่ฮอด บางเดี๋ยวนี้แหละน้องบ่ค่อยคุยแบบน้องเอาลูกเนาะน้องสิบ่ค่อยคุยหลายคุยได้แบบ10
อืม
นาที20 นาทีได้อยู่บ่ได้อยู่แต่ว่าเป็นชั่วโมง2 ชั่วโมงหั้นบ่ได้แล้วคือเดี๋ยวนี้นะเพราะว่าน้องคาลูก
อื ม โดย ถ้าเพิ่นสิโทรมาเล่นนำนี่กลางคืนนี่ จักโมง
กลางคืนนี่แบบก็ปกติน้องก็สินอนได้นอนลิ้นได้ฮอด3 ทุ่มแล้วก็นอน3 ทุ่มบางทีก็2
อืม
ทุ่มปลายก็บ่
นอนแล้วส่ำนะ
แม่น
โอ
เก็บแฮง้เอาลูก <laughs> <laughs> ย้านลูกไห้แต่ว่าเพิ่นก็บ่ค่อยไห้ดอกแต่ว่าเราก็
โดย
นอนแบบก็บ่กลางเว็นก็บ่ได้เฮ็ดหยังเอาแต่ลูกมันก็เมื่อยเนาะเราก็เลย
แม่น
เพลียไปนำลูกนอนแม่ก็นอน บางคนโทรมาเออโทรมาคือกลางคืนบ่ได้รับแล้วเพิ่นมาโทรอีกตอนเช้าเป็นหยังโทรไปแล้วบ่รับสิให้รับจั่งใดแม่ก็นอนกับลูก
อืม
<laughs> เพิ่นว่าเอาลูกนอนเลยนอนนำลูกเลยบ่แม่น <laughs> แต่ก็นอนแบบ
<laughs> โดย อันนั้นเป็นเหตุผลที่ว่าเพิ่นอาจจะแบบ บ่ได้ตอบไวเนาะ
แม่น
บางทีก็อาจจะบ่ได้รับสายทุกคนเลย
ก็ค่าลูกน้อย
โดยก็อยากให้เข้าใจเนาะ
อย่างโทรศัพท์ก็บางทีเขาโทรมาเขาแชตมา LINE ก็มันสิเหลอหั้นน่ะเอื้อย มันอยากฟัง
อืม
<laughs> มันเหลอ
โดย โอเคเนาะสำหรับคลิปนี้ก็โอ้ลมกับน้องหลาเพิ่นก็โดนพอสมควรแล้วทุกคนเลยมื้อหน้ามื้อในก็สิมาเล่นนำน้องเพิ่นใหม่มาเล่นแหน่ม่วนเนาะนำน้องเพิ่น <laughs> โดยสวัสดีเด้อน้องหลาเด้อ